สวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นเช่นเคยนะฮะทุก อาทิตย์นะครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 17 นะ เช้าวันที่ 17 มกราคม 2565 นะฮะตอนนี้เวลา 6 โมงนะ 6 โมงตื่นเช้ามาเลยนะครับพอดีเมื่อคืนนี้โอ้เพลียเหนื่อยนะฮะ ก็เลยมาบันทึกเป็นช่วงเช้าให้นะฮะ โอเคเรามากันเลยแล้วกันนะฮะว่าเราจะมาทำกำไร จากอาทิตย์นี้ยังไงกันนะครับ โอเคขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอแป๊บหนึ่งครับ ปึ๊บ ตามนี้เลยเดี๋ยวผมเปลี่ยน template ก่อนนะฮะปึ๊บ ล้างออกก่อน ประมาณนี้นะฮะเรามาเริ่มกันที่มันเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เป็นไงกันบ้างครับอาทิตย์เมื่อกี้นี้ได้กำไรกันหรือเปล่าครับ จากการย่อนะฮะย่อแล้วก็ดีดขึ้นนะครับอาทิตย์เมื่อกี้นี้ สังเกตดูถ้าดูจากของมันนะฮะมันก็จะเป็นแท่งสีแดง ที่โดนดีดขึ้นเห็นไหมครับ โอเค พร้อมมาเลย แนวรับมันนะฮะเราตอนนี้เราจะมาทำการตีกรอบนะครับตีกรอบว่าการเล่นของเราเนี่ย จะเล่นอยู่ในกรอบแบบไหนนะครับ แนวรับแนวต้านยังไงนะฮะแล้วก็ดูตามทฤษฎี Dow Theory นะฮะ จากที่เรามองตอนนี้อยู่ใน time frame มันเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า ทองเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับถ้าดูจากเส้น moving average ที่เป็นตัวหลักนะครับ โอเค โดนดีดขึ้นนะฮะ โอเคมาดูแนวรับกันครับ รับของมันนะฮะอยู่เส้นนี้ยังอยู่เส้นนี้อยู่นะครับยังอยู่เส้นนี้อยู่ มันเราใช้เป็นสีเหลือง นะฮะโอเค เอาไปปลายหน่อยโดยประมาณนะฮะยังไม่ชัดเจนแต่อยู่ช่วงนี้นะฮะในรับ ส่วนต้านก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเราได้กรอบของมันแล้ว เช่นเคยนะครับอยู่ที่ประมาณ 22,000 ถึง 23,000 นะฮะของมันนะครับ เพราะว่ามันยังขึ้น มันยังไม่ทะลุกรอบนี้สักทีอ่ะตั้งแต่เดือนไหนต่อเดือนไหนมาแล้วหลายเดือนมากเลยเห็นไหมนะฮะนี่เป็นการตีกรอบนะครับว่าเราควรเล่นอยู่ในกรอบไหนนะฮะ ว้ายเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นแล้วก็ รีบมาวิเคราะห์ให้ลูกศิษย์เลยนะฮะ <laughs> โอเค ต่อกันนะเราได้กรอบของมันแล้วไป wick ทีนี้ wick พอเราเข้ามาใน wick เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะว่ากรอบการเล่นของเราเนี่ยอยู่ในโซนไหนนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ลงไม่ขึ้นไม่ผ่านอะไรสักอย่างนะฮะ ตอนนี้นะปัจจุบันตอนนี้ก็คือมันถึงแนวต้านจุดนี้อยู่สังเกตเห็นปะแนวต้านของ wick จุดนี้อยู่ ผมตีเส้นให้เลยแล้วกันนะ wick ใช่ไหม โอเคจุดนี้ wick ของเราจะใช้เป็น hot pink นะฮะ hot pink hot pink สีชมพู ตรงนี้คือถึงแนวต้านละถึงแนวต้านเห็นปะมันขึ้นมา จุดนี้แล้วมันกระเท้าลงไปปุ๊บแล้วมันโดนดีดขึ้นมา ผมคาดว่าน่าจะมาถึงแถวๆนี้อีกเหมือนเดิม นะก็อาจจะมี traffic เด้งลงมาอีกเล็กน้อยน่าจะ สัก เนี่ยถึงแถวๆนี้แหละแต่ว่าไม่ต่ำฮะไม่น่าจะต่ำกว่าเส้นเขียวตัวนี้แหละนะฮะ ไม่ต่ำกว่าเส้นเขียวตัวนี้ละลงมาสักประมาณ 2,000 จุดประมาณนี้นะครับ เหมือนจะเล่นได้อย่างง่ายๆเลยนะเพราะเรารู้แล้ว ว่า 70% ของกราฟมันจะวิ่งไปทางไหนนะครับ ส่วนมากเวลาเล่นผมเล่น ในแนวรับแนวต้านนี่แหละถ้าใกล้แนวรับแนวต้านหรืออย่างเช่นณปัจจุบันตอนนี้มันใกล้แนวต้านใช่ปะ ถ้ามันใกล้แนวต้านเสร็จปุ๊บผมจะเล่นสวนทางกัน ถ้าในกรณีมันขึ้นมาใกล้แนวต้านเสร็จปุ๊บผมจะ sell ปุ๊บเราก็มีโอกาสเล่นได้สัก 2-3,000 จุด เท่านั้นนะฮะ โอเค wick นะฮะเราได้ต้าน wick แล้ว เราไม่ใช่จุดนี้นะที่ผมตีนะผมตีจุดนี้นะ0 1 2 3ตีจุดที่4นะฮะ พอตีจุดที่4เสร็จปุ๊บผมจะมาตีจุดนี้ต่อ จุดแรก นะฮะโอเคเราได้กรอบ wick แล้วทีนี้ กรอบ wick อยู่ที่ประมาณ 7,800 จุดโดยประมาณนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยตัวแนวต้านจุดเนี้ยจุดที่เป็นจุดศูนย์อยู่เนี่ย มันยังไม่จบ นะมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าถ้ามันยังไม่จบเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นต่ออีกนะครับ นะฮะมันมีโอกาสขึ้นต่ออีกซึ่งเราไม่มั่นใจว่าจุดเนี้ยจะเอาอยู่ไหม เพราะว่าถ้าเราดูจากประวัติย้อนหลังแล้วเนี่ยมันขึ้นมากี่ top แล้ว ถ้าเราเปลี่ยนเป็น day เนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะมาดู day เนี่ยเห็นไหมฮะ1 2 3เห็นไหม4เห็นไหม4 top หมดแล้ว นะแล้วตัวนี้มันมีโอกาสอย่างมากเลยนะที่มันจะเด้งขึ้นเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้ตรุษจีนเดือนหน้าแล้วด้วย แต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไปนะครับนะ มันอาจจะเด้งลงมาอีกก็ได้ ผมว่าไม่น่าจะเกิน 3,000 จุดอ่ะ ถ้าจะเล่นนะถ้าจะเล่นจากตรงนี้อ่ะ จากปัจจุบันเนี่ย เอา 2,000 จุดอย่างมากเอา 2,000 จุดนะครับถ้าจะขึ้นไปอีก 2,000 จุดน่าจะเล่นได้นะครับ โอเค wick เราเห็นกรอบแล้วนะครับ wick อยู่แถวนี้นะฮะ ตัวนี้ day นะทีนี้ตอนนี้เราอยู่ time frame day time frame day ก็ง่ายๆเลยจุดนี้เลย นะ day สีแดงนะครับ ถ้ามันย่อลงมานะฮะต้องห้ามต่ำกว่า day นะครับถ้าต่ำกว่า day แล้วลงมาถึงตรงนี้แสดงว่าไม่ขึ้นแล้วอยู่ในกรอบแล้วมีโอกาสลงมาถึงประมาณนี้ นะมีโอกาสลงมาถึงประมาณนี้อยู่ในกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับแป๊บหนึ่ง โอเค day นะ day ตัวต้าน day เนี่ยเราจะใช้เป็น wick ไปเลยสีน้ำเงินไอ้สีชมพูนะฮะแล้วส่วนรับ day ก็สีแดงตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ แดงตรงนี้สังเกตดูนะครับมันจะมี จุดนี้ด้วยนะจุดนี้ด้วยเป็นจุดบีบเห็นปะ ลงมาก็ไม่ผ่านขึ้นไปก็ไม่ผ่านนี่แล้วตรงนี้ เป็นจุดบีบนะฮะถือว่า day ตรงนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ถ้ามันจะขึ้นจริงนะมันต้องลงมาไม่ต่ำกว่า day แล้วตัวนี้ระดับ day สังเกตไหมครับมันจะมีอยู่กี่จุดเนี่ยครับ low ตัวนี้ยกขึ้นมานี่เห็นไหมครับ low ตัวนี้ยกขึ้น low ตัวนี้ยกขึ้น low ตัวนี้ยกขึ้นนะฮะเราลองลากเป็นเส้นทะแยงดู เอาตัวนี้เป็นหลักแล้วกันนะ ทะแยงตัวนี้เราใช้เป็น time frame day นะครับ จุดนี้เลยเห็นไหมมันยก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 ขึ้นแล้วนะฮะมาดูกันอีกต่อไปพอมันยกขึ้นมาถึงตรงนี้เห็นไหมจากนี้ยกขึ้นพอลงมาปุ๊บมันลงต้องลงมาไม่ผ่านนะต้องลงมาไม่ผ่านแถวๆนี้นะฮะ นี่ก็เหมือนกันถ้าลงมาก็ห้ามผ่านแถวนี้ถ้ามันจะขึ้นไปจริงนะห้ามผ่านแถวๆนี้ นะ ประมาณ 3,000 กว่าจุดนะครับโอ้เล่นได้สบายเลยนะฮะ 3,000 กว่าจุด โอเค day ได้แล้ว H4 มา H4 มาก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะเหยียบเส้นเขียวเห็นปะ คือเหยียบเส้นเขียวเหยียบเส้นเขียวตัวนี้ทะลุลงมา take ลงมาหน่อยน่าจะเป็นข่าวนะแถวนี้นะครับ เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเส้นเขียวเห็นไหมฮะ มีโอกาสนะมีโอกาสแต่ตอนนี้ผมคาดว่ามันน่าจะโดน take ลงมาอีกหน่อยนึงแหละ take ลงมาอีกหน่อยนึงเพราะงั้นถ้าทองมันจะขึ้นจริงนะผมคาดนะถ้าทองมันจะขึ้นจริงถ้า take ลงมาเนี่ยประมาณเส้น EMA ตัวนี้แหละไหนเราลองมาลากเส้น Fibo กันดูFibo Fibo ประมาณนี้นะครับ Fibo ประมาณนี้เห็นไหม แถวเส้น EMA ตัวเนี้ยที่มันเรียงกระจุกกันอยู่แถวเนี้ย buy ทิ้งไว้เลยครับ buy ทิ้งไว้เลย เนี่ยมีอยู่1จุด2จุด3จุด4จุดนะ5จุดห้ามต่ำกว่านี้แหละ5จุดห้ามต่ำกว่านี้ สุดท้ายก็มาถึงนี่เห็นไหม เส้นนี้พอดีนะฮะ buy ทิ้งไว้ครับ buy ทิ้งไว้ ยังไงก็ได้เงินนะฮะ buy ทิ้งไว้ นะครับแต่ว่าคุณต้องmoney management ดีๆสัก 3,000 จุด หรือไม่ก็มาถึงนี่ 6,000 6,500 จุดแถวๆนี้ครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้นะฮะ ยอมรับว่าแพ้ถ้าคุณไอ้นี่สมมุติเรา buy ทิ้งไว้ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะ sell เพราะว่าสังเกตดูเห็นไหมแดง 1 แดง 2 แดง 3 นะ อย่างน้อยมันก็จะ take ลงมาอีกสักหน่อย เออ ไม่จุดเนี้ยแล้วค่อยเด้งขึ้นแล้วก็จุดเนี้ย แต่ผมคาดว่าน่าจะมาถึงประมาณไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นที่ 3 เนี่ยแหละ นะ สักประมาณ1,800 1,900นะตี2,000 จุดเลยก็ได้นะครับนะ คาดการณ์นะครับ คาดการณ์แค่การคาดการณ์นะครับ โอเค ผมวางแผนไว้แล้วนะ แผนผมคือน่าจะ take ลงสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ โอเค H4 ก็ไม่ต้องดูก็ได้ ตีให้หน่อยนิดนึง ตัวนี้เป็นเส้นเขียว H4 เส้นเขียว แนวรับนะ แนวรับเส้นเขียว ถ้าทะลุลงมาตรงนี้นะฮะ ก็แสดงว่าน่าจะลงมาต่อแถวๆนี้แหละนะครับแถวๆนี้แหละ ลงมา ลงอีกมา ที่เราตีไว้ประมาณนี้นะ สัก 2,000 จุดใช่ไหม1,800 1,900 จุดประมาณนี้ประมาณนี้นะอีกเส้นหนึ่ง เขียวนี่ตรงนี้เลย ปึ๊บประมาณนี้แหละพอถ้าเราเปลี่ยนมาดู day ปุ๊บก็จะเห็นในเส้น EMA อยู่แถวนี้เห็นปะโอ้มันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะกันจริงๆ เห็นปะ เป็นแนวรับที่เหมาะเจาะกันจริงๆนะครับ โอเค แสดงว่าแถวนี้น่าจะสำคัญนะครับ ถ้าใครยังไม่อยากรอหรืออะไรปุ๊บก็สามารถเล่น sell ไว้ก่อนได้ แต่เราไม่มั่นใจนะว่ามันจะ กลับตัวตรงไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากเทรนใหญ่แล้วดูแล้วมันน่าจะเป็นขาขึ้นจริงๆเงี้ย ผมก็รอ buy อย่างเดียวเลยเงี้ย แต่ถ้าใครอยากเล่น sell เก็บเล็กเก็บน้อยเก็บปลาซิวเงี้ยเก็บได้เหมือนกันนะครับปลาซิวปลาสร้อยเงี้ย <laughs> เก็บได้เหมือนกันนะครับ เก็บได้เหมือนกันเป็นเงินเป็นทองหมดนะ บอกก่อนนะในตลาด forex นะครับ โอเค ถ้ามาดูจาก RSI เห็นไหมมันเลียบเส้น 55 เพราะงั้นมีโอกาสขึ้นบน นะ มีโอกาสขึ้นบน เนี่ยมันลงมาตรงนี้ก็ยังเป็นเลียบเส้น 55 อยู่เห็นไหมมีโอกาสขึ้นบนนะ เพราะมันไต่ลงมาแล้ว แต่ก็เป็นไปได้หมดเห็นไหม ขนาดมันเสยขึ้นไปแล้วยังโดนตบลงมาได้เลยเห็นไหมครับ มีโอกาสเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับนะ ตลาดทองตอนนี้เราได้แผนแล้วนะครับ เราได้แผนแล้วว่าเราจะเล่นไงก็คือรอมันย่อลงมาก่อนสักหน่อยหนึ่งนะไม่น่าจะเกิน 17 นะ 1789 ไม่น่าจะเกินแบบนี้นะ 17 ไม่ใช่ 89 1798 นะ 1798 ประมาณนี้นะเอามาดู silver กันเล็กน้อยนะครับ silver ตัวนี้อะไร M15 อึ๊บออกก่อนมาดู wick เป็นไง โอ้ silver นี่เห็นแบบขาลงแบบชัดเจนมากขอบอกเนี่ยตรงนี้เลยอ่ะนะเพราะว่าแดงแม่งแดงเถือกเลยเห็นป่ะครับ มันรอยกระดับตรง 19 ตรง 19 ตรงนี้ยกระดับ ถ้ามันยังลงมาต่ออีกก็ห้ามผ่าน 19 มันอาจจะมาเหยียบเส้นสีเขียว ตอนนี้อาจจะเหยียบแล้วก็ได้ อาจจะรอกำลังดีดขึ้นไปก็ได้ ดีดขึ้นไปถ้าตามทฤษฎีดาวนะ high ยกขนาดนี้นะ low อยู่แถวนี้นะ ไม่ต่ำกว่า1ไม่ต่ำกว่า 19 นะ มีโอกาสไปสูงได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะตอนนี้เรามาตีกรอบกันก่อน ตรงนี้เลย wick นะ wick ของตัว silver นะครับ ตัว silver นะW wick เมื่อกี้มันขอโทษทีนะครับมันตอนนี้ wick นะฮะ wick โอเค wick ตัวนี้นะครับwick เรา hot pink ใช่ไหมโอเค hot pink wick นะฮะเนี่ยกรอบนี้นะครับ wick มีโอกาสยังมีโอกาสเล่นอยู่นะ ประมาณ 3,800 จุด 3,700 จุดนะ เล่น wick ง่ายนะฮะ มือใหม่เล่น wick ง่ายนะครับนะพอวิ่งช้านะ วิ่งช้าแต่ราคาโอ้โหคูณ 2 ของทองนะฮะทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ต้องดูเป็นควบคู่กันไปนะฮะนะมีโอกาสนะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก wick นะ high มันลดระดับนะ high มันลดระดับ โอ้นะมันก็จะไปคู่กันกับทองแหละผมว่า Day ก็กรอบอยู่ประมาณนี้นะ day ยกระดับขึ้นมาหน่อย high ยกระดับขึ้นมาหน่อย low ก็ยกระดับขึ้นมานะครับตอนนี้ถึงแนวต้าน wick day พอดี day พอดีเห็นไหมโอ้โหเหมือนกันกับทอง day เลยนะเหมือนกันกับทอง day เลยนะมันอาจจะลงมาอีกหน่อยนึงนะลองลงมาอีกหน่อยนึงแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวเนี้ยแล้วก็เด้งขึ้นนี่ day นะ day H4 H4 ตีไว้ตรงนี้แล้วกัน รอมันย่อ จังหวะมันย่อนะครับ จังหวะมันย่อ น่าจะแถวๆนี้แหละ ถ้าลงมา มี 2 เส้นแล้วกันให้ 2 เส้น ตรงนี้มันเป็น double low เยอะ อาจจะลงมาแถวนี้ก็ได้อะตีเส้นนี้ก็พอ ไม่ต้องขึ้นข้างบนนะครับ ลงมาแถวๆนี้ปึ๊บขึ้นไป หรือเราจะลองตี Fibo H4 ดูก็ได้อะ Fibo H4 ปึ๊บเส้นนี้แล้วกันเห็นไหมตรงกับเส้นเขียวผมตีไว้พอดีเลยเห็นป่ะครับเนี่ยเห็นไหมแนวรับนะครับ แนวรับ H4 นะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ Silver มาลองกันดู นะไม่ว่าเราจะทำกำไรกับ Silver หรือว่า Gold หรือทองงี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามือใหม่ลองเล่น Silver ดูก่อนก็ได้นะฮะ ก่อนที่จะไปเล่นทองนะครับ แต่ว่าถ้าเล่น Silver แล้วอยู่ติดจอยติดอยู่แล้วลิ้นพันกันแล้วตื่นเช้าเกินไป ติดใจนะครับ เพราะว่า Silver เนี่ยมันหนักกว่าทองแน่นอนนะฮะ ถ้าดูจากตัว H4 นะ ตอนนี้สังเกตดูเส้น moving average กำลังปีนขึ้นนะ เส้นเขียวกำลังปีนขึ้นนะ ทะลุนะ ถ้าตัวนี้มันเหยียบตรงเส้น moving average พอดีตรงเส้นสีเหลืองนี่พอดีนะฮะ แล้วมันดีดขึ้นต่อข้างบน โอ้มีโอกาสไปสูงครับ silver นะฮะ อ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนภาพนิดนึงปึ๊บ อาจารย์อั๋นฝากช่องด้วยนะครับนะ ถ้าเป็น Channel YouTube นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์อั๋นพาเทรดนะฮะ แต่ถ้าเป็น Channel YouTube อ๋อผมพูดผิดใช่ไหม ถ้าเป็น Channel Facebook นะฮะ ตอนแรกก็จะเป็นอาจารย์อั๋นพาเทรดนะฮะ ถ้าเป็น Channel ของ YouTube นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์อรรถพลทองวิทยาพรนะฮะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะฮะ หรือว่าถ้าต้องการให้อาจารย์อั๋นดูแลตัวต่อตัวอย่างนี้นะฮะ ก็สแกนไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยว สอนให้แบบเป็น step by step ไปเลยนะฮะ อยู่ด้วยกันยาวๆนะฮะ จ่ายครั้งเดียว อยู่ด้วยกันยาวๆ มีค่าคอร์สนะครับ ตัวนี้มีค่าคอร์สยังไง เดี๋ยว ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ มาให้อาจารย์อั๋นดูแลนะครับ ไปด้วยกันนะฮะ ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันทุกอาทิตย์ครับ ก็จะมีคลิปแบบนี้ทุกอาทิตย์ที่ แบ่งปันความรู้นะฮะ โอเค วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ